สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊เป็ก Pekky the Angel นะคะแล้วสำหรับวันนี้นะคะ จะดูว่าเจจะมาลุคหวานหวานหวานมาก เพราะว่ารองพื้นที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะคะ character ของเขาเนี่ยจากที่เจดูแล้วค่อนข้างจะหวานมากนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ Laura Mercier นะคะ ตัวนี้มีชื่อว่า Candleglow Soft Luminous Foundation นะคะ ซึ่งเปิดตัวมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วเจ๊ก็โชคดีได้ไปงานเปิดตัวของเขานะคะ แล้วก็ได้พบกับมิสเตอร์เบนจามินหรือคุณเบนจามินนะคะ ซึ่งเป็นมือขวาของคุณลอร่าเลย ซึ่งคุณลอร่าส่งมาเพื่อจะมาคุยกับเหล่าบล็อกเกอร์ในเรื่องของวันเปิดตัวว่าทำไมเขาถึงผลิตรองพื้นตัวนี้ขึ้นมานะคะ แล้วมันใหม่ยังไงมันต่างกับที่ผ่านมายังไง ก็คือว่าเนื้อรองพื้นตัวนี้เนี่ยนะคะ เขาจะค่อนข้าง glow เขาจะให้ลุคที่ได้เนี่ยคือฉ่ำวาวแบบ เหมือนรองพื้นของฝั่งเกาหลียังไงอย่างนั้นเลย คือตอนนี้เนี่ยตัวคุณลอร่าเองเนี่ยแล้วคุณเบนจามินเขาก็ได้ถ่ายทอดมาว่าเราก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยบนโลก beauty ใบนี้เนี่ยความ glow เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่กำลังมา เพราะฉะนั้นแบรนด์ทางยุโรปเองเนี่ยที่เมื่อก่อนเนี่ยทำรองพื้นในลักษณะของ matte เนี่ยบางครั้งเขาก็ต้องเปลี่ยนตัวเองไปเหมือนกัน เพื่อจะทำรองพื้นในลักษณะที่มัน glow เพื่อตอบโจทย์ของผู้ใช้นะคะ ความต้องการของผู้ใช้ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยทางฝั่งยุโรปเนี่ยเขาทำเป็น cushion กันมาเยอะ เพื่อให้ได้เนื้อฉ่ำวาว glow แต่ทางคุณลอร่าเองเนี่ยยังตัดสินใจที่จะไม่ทำ cushion เพราะยังเห็นว่าการที่เป็นรองพื้นขวดเนี่ยมันจะมีข้อดีหลายประการ ที่เขาคิดว่ายังอยากจะเอาไว้ แล้วก็ยังอยากจะให้มันเป็นต่อไปนะคะ สิ่งหนึ่งที่เขาบอกก็คือในเรื่องของความสะอาด แล้วก็ความสดใหม่ของผลิตภัณฑ์ คือเขา concern ว่าเวลาที่เราใช้เนี่ยอาจจะใช้ cushion แล้วก็กดมันออกมาตัวเนื้อผลิตภัณฑ์โดนอากาศอะไรเงี้ยบางทีมันก็อาจจะไม่สดใหม่หรือไม่ fresh เท่ากับอยู่ในขวด เขาก็เลยยังคงทำเป็นในลักษณะของขวดปั๊ม คือทุกครั้งที่เราปั๊มมันออกมา มันก็จะให้รองพื้นที่ยังไม่เคยสัมผัสอากาศนะคะ แล้วก็ไม่มี สิ่งแปลกปลอมเข้าไปหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่ามันสะอาดกว่าแล้วมันสดใหม่กว่า อีกจุดหนึ่งที่เขาคำนึงถึงนะคะ ก็คือในเรื่องของปริมาณค่ะ คือการที่เป็น cushion เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันคือตลับหนึ่งเนี่ยมันจะได้น้อยมาก <laughs> ซึ่งคนที่ใช้ cushion บ่อยๆอย่างเจ๊เนี่ยจะเข้าใจแล้วก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยเข้าใจ เพราะว่ามันหมดเร็วมากสำหรับคนที่แต่งหน้าทุกวันทุกวันเนี่ยคือ1ตลับเนี่ยอาจจะใช้ได้แค่เดือนเดียวเดี๋ยวมันก็หมดแล้วแล้วด้วยความที่มันเนี่ยสัมผัสอากาศใช่ไหมมันก็จะมีความแห้งเร็วมากขึ้น ซึ่งในลักษณะของรองพื้นขวดเนี่ยข้อดีก็คือว่ามันให้ปริมาณที่ค่อนข้างเยอะขวดนึงเนี่ยก็ประมาณ 30 ml เนี่ยค่อนข้างเยอะใช้ได้นานเลยทีเดียวแล้วก็มันจะไม่แห้งขึ้นเพราะมันอยู่ในขวดมันไม่ได้สัมผัสอากาศ อันนี้ก็เป็นข้อดีที่เขาบอกว่าเขาก็เลยตัดสินใจว่ายังคงจะทำออกมาในแพ็กเกจรูปแบบของการเป็นรองพื้นขวดนะคะแต่ว่าเนื้อด้านในเนี่ยก็จะให้ความฉ่ำวาวและ glow ไม่แพ้กับการใช้ cushion เลยนะคะเดี๋ยวเรามาแกะลองกันดีกว่าว่าแกะลองแล้วเนี่ยด้านในเป็นอย่างไรสีที่เจได้มาอันนี้นะคะก็คือสีแมคคาเดเมียนะคะจะมีชื่อสีเขียนอยู่ตรงนี้เรามาเปิดดูด้านในกันเลยนะคะด้านในดูสีขนาดกล่องเนี่ยเขายังพิมพ์ลายเลยอะใส่ใจไหมชอบตรงนี้นะชอบแบรนด์ที่แบบใส่ใจผู้บริโภคนะคะเปิดมาด้านในจะเป็นลักษณะของขวดแก้วแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีฝาเราก็ดึงฝาออกเราก็จะพบกับหัวปั๊มคือจริงๆเนี่ยเขาบอกไว้เลยว่าที่เขาตั้งใจทำเป็นหัวปั๊มเนี่ยเพราะว่าเวลาที่เราเทออกมาแล้วบางทีปริมาณเนี่ยของรองพื้นอ่ะมันจะมากเกินไปแล้วถ้าเกิดเราปาดกลับไปเนี่ยมันก็จะแบบไม่สดไม่สะอาดแล้วนะเขาก็เลยทำในลักษณะที่เป็นหัวปั๊มค่ะก็เวลาจะใช้นะคะเราก็ปั๊มลงมาที่มือก่อนก็ได้สำหรับรองพื้นตัวนี้นะคะที่มิสเตอร์เบนจามินเขาแนะนำเนี่ยเขาแนะนำว่าให้ใช้คู่กับฟองน้ำหรือว่านิ้วไม่แนะนำให้เป็นแปรงนะคะเขาบอกว่ามันจะเกลี่ยได้เรียบเนียนกว่านะคะอันนี้ก็คือ Beauty Blender นะคะที่ชุบน้ำแล้วบีบน้ำออกหมาดๆนะคะก็แตะลงไป แล้วลักษณะของการที่จะ ทาลงไปที่หน้าเนี่ยเทคนิคที่เขาให้คือเขาบอกให้เราเนี่ยเหมือนเขาเรียกว่าอะไรสะบัดฟองน้ำอ่ะคือหลังจากที่เราแท็บแล้วอ่ะให้เราแบบม้วนมือนิดนึงอย่างเงี้ย เพื่อให้ เนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยมันแบบเหมือนมันลงไปแล้วก็ปาดส่วนที่มันเยอะเกินไปออกนะคะ อันนี้คือทาเสร็จเรียบร้อยแล้วครึ่งหน้านะคะจะสังเกตได้ว่าครึ่งหน้าฝั่งนี้คือครึ่งหน้าที่ทาแล้วครึ่งหน้าฝั่งนี้คือยังไม่ได้ทาเสร็จแล้วเรามาลงอีกข้างหนึ่งกันเลยดีกว่านะคะ เหมือนเดิมเลย คือพยายามจะทำแบบที่ <laughs> มิสเตอร์เบนจามินเขาสอนที่เป็นแบบว่าสะบัดพัฟอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ไม่ค่อยถนัดเลยอ่ะ เราสามารถบิวได้นะคะนิดนึงในส่วนที่เราต้องการจะ ให้มันปกปิดขึ้น แต่มันไม่ได้แบบมากนะมันก็ เพิ่มขึ้นนิดนึง เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคฉ่ำวาวขอตัวแป๊บหนึ่งไปแต่งหน้ากันก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะกลับมาสรุปให้ฟังนะ ตอนนี้แต่งหน้าทาปากเรียบร้อยแล้วนะคะก็นิดนึงนะจะได้สีสวยก็จะมาสรุปให้ฟังนะคะสำหรับรองพื้น Laura Mercier Candleglow Soft Luminous Foundation ตัวนี้นะคะโดยส่วนตัวเนี่ยเจรู้สึกว่ามันโอเคนะคะถ้าคนที่ชอบงานผิวเนี่ยก็จะรักมากเลยแต่สำหรับคนที่มีริ้วรอยนะคะก็อย่างที่บอกว่าใช้คอนซีลเลอร์ช่วยนะคะมันก็จะปกปิดได้ในระดับ light ถึง medium เท่านั้นนะคะก็เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันปกปิดมากไปกว่านี้มันก็จะแบบไม่ได้ให้งานผิวแล้วจากที่คหสต.ความเห็นส่วนตัวที่ทดลองใช้มานะคะในหลายๆวันก็พบว่าสีมันไม่ drop ค่ะสีไม่ drop แล้วก็การคุมมันเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคกลางๆนะคะแต่ว่าด้วยความที่มันมีลุคที่ glow อะค่ะในเวลาระหว่างวันเนี่ยเวลามัน glow แล้วเหงื่อเราออกอีกเนี่ยมันก็จะ glow ขึ้นอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่หน้ามันเนี่ยอาจจะต้องระวังหน่อยนะคะเพราะว่ามันจะ glow ขึ้นไปอีกนะคะในส่วนของตอนที่ทานะคะก็คือว่าเนื้อรองพื้นเนี่ยเกลี่ยค่อนข้างง่ายง่ายมากแล้วก็มันไม่ตกร่องแล้วระหว่างวันที่ใช้เนี่ยก็คือเวลาที่แบบแสดงสีหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เกิดริ้วรอยนะคะแล้วก็ด้วยความที่มัน glow เนี่ยมันก็จะอำพรางพวกริ้วรอยเนี่ยได้ดีขึ้นค่ะอันนี้เป็นข้อดีของรองพื้นที่มันจะยืดหยุ่นนะคะไม่เหมือนรองพื้นบางประเภทที่เวลาเราใช้แล้วเวลาแบบระหว่างวันมันจะยิ่งแบบแห้งแล้วเรายิ้มเคยเห็นไหมพอยิ้มแล้วก็มันก็จะเป็นร่องๆแต่ตัวเนี้ยไม่เป็นนะคะสีที่นำเข้ามานะคะในเมืองไทยเนี่ยมีทั้งหมดด้วยกัน15เฉดสีนะคะยังไงลองไปดูที่เคาน์เตอร์แล้วก็ราคาเป็นหนึ่งในตัวตัดสินใจเลยใช่ไหมราคา 2,200 บาทค่ะสำหรับขวดนี้ 30 ml นะคะก็ลองไปเล่นกันดูไปตัดสินใจกันดูที่เคาน์เตอร์แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะเจก็หมดเวลาแล้ววันนี้ทำตัวหวานและสวยให้เข้ากับลุคแล้วก็เข้ากับรองพื้นเขามากเลยก่อนไปอย่าลืมนะคะใครรักเจชอบเจนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจแล้วก็ใครที่อยากให้เพื่อนๆรู้ด้วยก็สามารถแชร์คลิปได้นะคะแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าเจเป็กสายรองพื้นบอกเลยว่าแบบชอบรองพื้นมากขอเป็นสายรองพื้นแล้วกันจะมีอะไรมาเม้าท์มอยแนะนำกันอีกพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ